อันนี้ไงสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็ทริปนี้เรา แม่ท้ออีกแล้วหรือ นะครับผม ก็วันนี้ก็ออกบ้านมาตั้งแต่ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ก็ มากับพี่แจ็คครับผม มาอยู่บ้านพี่เอ ได้รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยที่ไหน
<laughs>
ก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่เอนะครับ มานอนพักบ้านพี่เอ มาถึงนี่ประมาณ กี่โมงวะ
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งกว่านะครับผม แล้วก็นอนพักผ่อนเพิ่งตื่นเช้ามาตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะเข้าหมาย น่าจะเป็นหมายประช้าหมายไต่มอสเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าพี่เคนะครับที่พี่เคกับน้าเปรี้ยวน้าเคกับน้าเปรี้ยวรออยู่ตรงนั้นแล้วนะครับผม ก็น้าเขาเข้าเมื่อวานตอนเย็นไม่รู้ว่าได้ตัวไหมผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวก็ไปติดตามพร้อมกัน ที่หน้าหมายครับโอเคครับยังไงก็วันนี้ก็อย่าลืมครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มาลุ้นนะครับว่าวันนี้ผมจะ ได้ปลาไปกี่ตัวนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์ดึง ยี่สกนะครับ เอาเบ็ดคันใหญ่มาครับเพราะครั้งที่แล้วไม่ได้เอาเบ็ดคันใหญ่มาเลย ก็หมายปลาช้ายี่สกห่างตัวไหมพี่เอ ใช่ไหม ฮะ เขาได้ตัวไหม
ก็เข้า ก็พอเข้าครับแต่ห่างตัวแต่ถ้าหมายพี่แพทนี่ดึงจัดแน่นอนปลาใหญ่
อ๋อเข้าเนาะ ตัว อ๋อ
ครับ
แต่วันนี้เราอยู่ใหม่ป่าช้าเนาะ
ใช่แล้วครับหมายไปช้าครับ
ก็อ่ะหลังจากนี้ผมวันนี้ผมก็เอาคันแข่งมาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไป
ทำอะไรกันมา
เดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันนี้จะมาทำคอนเทนต์เรื่อง ล่าปลายี่สกด้วยนะครับผมล่ารถถังนะครับผมไป นี่ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าใหม่ครับสวัสดีครับผม
สักหน่อยแตก
Subscribe.
นี่ครับ
เออลุงพี่ป่ะ
แล้วก็ฝากกดสับตะไคร้นะครับผมให้ผมด้วยนะครับ ครับสับตะไคร้นะครับผม
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
ยูฮูเราถึงแล้วนะครับหมายป่าช้าหมายที่เราอยู่วันนั้นนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับผมนี่ครับพี่แจ๊คครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาตียี่สกหลุมนี้นะ นี่ครับหลุมนี้ ยี่สกเราจะตีหลุมนี้ครับแต่ครั้งคลิปที่แล้วปลานิลกินหลุมนี้ครับผม นี่ นะครับ เอ้าเยอะแล้วเหรอ ไม่ใช่ นี่ครับผม ก็เนี่ยมาตามหาพี่ๆเขา นี่หนึ่งคนนะครับผมนี่ ที่นี่หนึ่งคน สวัสดีครับ นี่เป็นนักเคนะครับ
โอ้โหดู
โอ้โหกางเกงเซ็กซี่มากเลยครับผม นี่
ต้องตื่นนอน
นี่ตื่นนอน
สวัสดีครับ
ก็ครับผมไมแต่มอสเหมือนเดิมนะครับ นี่
ไปดูผู้ชายคนเดียวเลย
ไหนผู้ชายอ๋อผู้ชายอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปดูผู้ชายคนเดียว สแวมสวัสดีครับเอาไม่เห็นหน้า ไม่เอาใช่ปะไม่เปิดหน้าเหรอโอเค นี่ครับ ครั้งก่อนเราตีโซนนี้นะครับผม ตีโซนนี้ทั้งหมดเลย แต่ตีเป็นเบ็ดใหญ่มันก็ยังไม่แตะนะครับมันยังไม่กินเลยแต่มันไปกินคันเล็กนะครับถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะครับผมแต่วันนี้ คอนเทนต์ผมคือ มางัดครับผมงัดทั้งงัดครับผมกะงัดหนึ่งเดียวครับวันนี้ ก็ผมก็เอาคันใหญ่มาครับวันนี้เป็นเวทแข็งเลยครับผม ก็เนี่ยเดี๋ยวให้พี่แจ็คตีตรงนี้นะครับ ให้พี่แจ็คตั้งแรกตรงนี้แล้วก็จะตีไปหน้านี้นะครับเห็นไหมตีไปโซนนี้แต่โซนปลานิลผมจะตีนี่ครับประมาณกอไผ่ใช่ไหมแถวๆนะครับ
อย่าตีออกมานี่นะฟันนี้นะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอไปตั้งอุปกรณ์ก่อนเพราะของเราเยอะมากครับผมนี่นะ ก็เดี๋ยวตั้งเต็นท์ตั้งอะไรเดี๋ยวจะมาเปิดกล้องถ่ายอีกทีนึงนะครับ มาแล้วครับผม พี่เคนะครับ เห็นเบ็ดแก่งกระจานได้ไหมพี่ เอาเนี่ยสวิงนี่เอาสวิงที่ผมนี่ โอ้โหไม่น่าล่ะเขาไม่ใส่กางเกง <laughs> มาแล้วครับพี่เคเปิดหัวมาแล้ว เบ็ดอ่อนเนาะ มาแล้วครับ นี่โอ้โหเราต้องลงมาตักด้านล่างนะครับเพราะว่าเบ็ดมันเล็กนะครับผมเบ็ดเรามันน้อยนะครับผม นี่ครับนวลจันทร์ไซส์ ไม่ถึง ตัวเล็กนะครับ เปิดหัวมาได้ดีครับผม ปิดคลิปก่อน
กินได้ กินไม่ได้แล้ว
อิ่มแล้วนอนได้
ดีนะก็หลับคืนจะ
โอ้ใหญ่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 โมงกว่าเกือบ5 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวก็อันนี้เป็นปลาของน้าเคนะครับที่ได้เป็นปลานวลจันทร์ไซส์ ไซส์แว้นนะครับ2ตัว แล้วก็ ปลานิลไซส์ตัวเมื่อกี้ครับ อีก หนึ่งตัวครับไซส์นี้ครับปลานิล เนี่ยเห็นไหม โอเค เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวกินตอนเย็นๆนี้นะครับผม ก็ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวตอน ค่ำๆนี้เราต้องตกภาคกลางคืนต่อครับผม ก็จะเป็น night fishing อีก หนึ่งคืนนะครับ เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาที่ผมพูดหลายรอบเนาะเอามากินตอนกลางคืน ก็เดี๋ยวเราจะเอาปลาที่เราได้ตอนวันนี้ได้แค่นี้ครับได้ไม่เยอะ กระชังโน่นชังที่ผมได้ก็ได้ตะเพียนตัวเดียว นะครับ โอเค
Yeah. Yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도.
นี่ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ปลาตอนกลางวันมันไม่กินครับ เราไป นี่ครับ
나의 주변인에게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변인에게 난 항상 I don't give a.
มานะครับผม ตอนนี้เรามาเจอเมนูไก่คั่วไก่ป่าคั่วนะครับผม จะโดนพรบคอมไหมเนี่ย จริงๆมันเป็นไก่บ้านนะครับผมไก่บ้านเอามาจากบ้านนะครับผม อันนี้เราก็จะ ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะคั่วไก่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวหลังจากโอเค แล้วนะครับผม นี้เราก็จะทำการคั่วไก่ให้มันสุกก่อนนะครับผมแล้วก็เราจะมีคั่วไก่เสร็จแล้วก็เอาเครื่องเอาอะไรใส่แล้วก็กวนครับแล้วก็ปิดฝาไว้นั้นกินได้ครับผม กินได้ยังไงเสร็จแล้ว อ่ะโอเค มาเดี๋ยวเราก็จะเอา โอ้ ใหญ่เลย
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ใหญ่ว่ะ
โอ้
นี่โซ
โอ้โหมันนี่มันไม่4 โลแล้วเนี่ย
โอ้ยแม่งโอ้ยโคตรใหญ่
โอ้ถึงว่ามันขึ้นยากจัง
ตัวนี้น่าจะมี7 โล 8กับอีก2 ขีดอ่ะโอ้ยโคตรใหญ่ว่ะ
ยังใหญ่อ่ะที่ช่างเราอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย นี่ปลาไข่แล้วน่ะ ปลาไข่แล้วน่ะ
ตาเท่าเหรียญบาทเลย เอาจ้ะ โอ้โหยังใหญ่ครับนี่ครับนี่เป็นชุด
ใหญ่จริงอ่ะ
นี่น่าจะอยู่เป็น น่าจะมี4นะตอนนี้นะเฮีย4ว่ะประมาณ3นี่มีแน่นอนเลย
เฮ้ยแปลกินอีกแล้ว
เอาก่อนอันนี้ก่อนเดี๋ยวไก่ผมไม่ได้ทำโอเคนะครับผมฝากไว้นะครับชุด
เอาก่อน
ลุงจงหัวตานะครับผมเฮียแจม35โอเคครับเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำมันนะครับแล้วก็เอาพริกแกงข้าวคั่วก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไก่ลงนะครับผมก็ มันก็โบกแรกไปแก้วแรกไปมันอาจจะมึนๆตึงๆหน่อยนะครับมันก็ผิดพลาดทางเทคนิคกันได้นะของแบบนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคตอนนี้เราก็ตั้งหม้อน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ
กิน
โอ้ย ดูสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เป็นเช้าของวันที่2นะครับผม
ลุกไม่ขึ้นฮะ
นี่ก็เวลา เนี่ยครับ 6:06:17 น.นะครับ วันนี้เป็นวันที่12 กรกฎาคมนะครับผม เมื่อคืนไม่ได้ตกปลาเลย <laughs> ให้พี่เอตก คนเดียวเลยเมื่อคืน ได้ ดึงไป3ดึงไป3ดึง4มั้งดึง4ได้2ได้ปลากดตัวหนึ่งแล้วก็ได้ปลานิลตัวหนึ่ง อีก2ตัวหนึ่งดูครับผมไม่ตื่นเลยผมปวดหัวมากเลยครับ ก็เดี๋ยวขอไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็เดี๋ยวมาตีไปต่อไม่รู้มันจะกินไหมครับวันนี้ โอเคครับผม ไป
กล้องดีเลยตอน เมื่อคืน กินก็คันติดเลย
เหรอ
เก๋บอกได้ช็อตแล้วเว้ยปลาตะเพียนก็ยังดี
มันดึงเหรอ
เออแม่งกิ
อ๋อไอตัวใหญ่ใช่ไหม
นสองคันติดเลยอ่ะโอ้
ตัวนั้นใหญ่ตัวนั้นใหญ่
การต้องวัด เข้าแม่งต้องตั้งข้างหน้า เอาไม่ได้ แม่งไม่ไหล
ใช่
ไม่ไหล
มันไม่ไหลมันต้องเอา
คือต้องใช้ปลาสูงๆอ่ะแต่หน้าหลังอ่ะให้เรียบเท่ากันเลย
เวลาตกก็ตกแรงนะ
ใช่
ครับ
นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันที่2นะครับผม ก็วันนี้ เมื่อวานเรามาตามล่าหานางฟ้ากับตอนคืนมันห่างตัวนะครับผมไม่รู้มันหมดหลุมไปแล้วหรือเปล่านะครับผม ก็ เมื่อวานก็ตีหายี่สกด้วยครับ แต่วันนี้มาเดี๋ยวจะจัดแล้วครับผมวันนี้จะมาจัดยี่สกนะครับนี่เล่นเบ็ดใหญ่เลยผม อย่าหาว่าโหดไม่เป็นนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ เช้านี้ ของวันอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมางัดยี่สกกันครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าตกแต่นางฟ้า อย่าหาว่าโหดไม่เป็น เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์สายหน้าของเบ็ดใหญ่นะเบ็ดใหญ่ผมก็จะใช้ตะกั่วนะครับ ตะกั่วนะครับประมาณ15 กรัมนะครับผมจะเป็นตะกร้อตายนะครับ จะเป็นตะกร้อตายตะกร้อรีเวทนะครับผม นี่ ตกหน้าดินปลาใหญ่ผมจะใช้เป็นตะกร้อรีเวทนะครับ ก็ตอนนี้ตะกร้อก็มีนิดหน่อยครับมีอะไรก็ใช้ไป ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า คอนเทนต์ อย่าหาว่าโหดไม่เป็นเราจะเป็นยังไงนะวันนี้ เราจะได้ ตัว รถถังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม บรรยากาศก็ครึมๆมาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวไปเจอที่หน้างานของยี่โซครับเดี๋ยวปานินเราจะตกตรงนี้เดี๋ยวยี่โซเราจะไปตกตรงนู้น นะครับผม โอเคครับ อ๋อ กล้องกลับด้านไว้
เราอยากเอากล้องกับ
ผมเพิ่งผสมเหยื่อนะครับว่าจะตกยี่สกแหมมันหลอนแล้วเห็นไหม ต้องถอยต้องถอย ถอย เฮ้เฮ้ <laughs> มันไม่ยอมมันไม่ยอม ยาก ขึ้นเอาขึ้นก่อน ต้องเอาขึ้นครับถ้าไม่ขึ้นนี่เดี๋ยวนี้หมดเบ็ด สายมีไหนวะนู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วสายแน่แน่แน่แจ็คแน่แน่ ให้เคตักละ สวิงมันใหญ่อยู่ ตักยัง โอ้ ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
ตูมเลยโดด
โอ้โห นี่อย่าหาว่าโหดไม่เป็นนะครับผมมาแล้วนวลจันทร์ไซส์4.5นะครับผมโอ้โหเป็นตัวแรกของเช้าที่สวยงามนะครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับนวลจันทร์นี่ครับไซส์4.5นะครับกับโป๊เปรี้ยวนะครับผม นี่โอ้ยกำลังสวยเลยครับ ว้าว โอเคครับผม
ตะกร้อตกปลาต้องตะกร้อพาเพลินนะจ๊ะ ส่งได้ทั่วประเทศ
นี่ครับผมอันนี้คือหน้าที่เราจะหาตามหารถถังนะครับนี่ครับผมนี่เบ็ดอยู่ตรงนี้ครับผมประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันนะครับนี่กับโปรแจ็คนะครับผมนี่กับพี่แจ็คหมายแตก วันนี้เราจะเปลี่ยนคอนเทนต์มา อย่าหาว่าโหดไม่เป็นนะครับผม ก็ปานินเรามีคนตกให้แล้วครับพี่เอตกน้นเดี๋ยวผมกับพี่แจ็คเนาะเราจะมาตก
ยี่สกฝั่งนี้ กะทิก็ไม่เข้าโฆษณาสักที่ มีดราม่าเรื่องลิงเก็บมะพร้าวอีก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะโอ้โหเลย เดี๋ยวเราจะตกยี่สกกันตรงนี้นะผมเมื่อกี้ก็ได้นวลจันทร์มา1ตัวนะเป็นเบ็ดของนาเคนะครับรูปที่ขึ้นก็ที่ผมถ่ายก็เป็นปลาเขานะครับแต่ผมมาเท่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปตกยี่สกหมายนี้ครับผมว่ามันน่าจะกดครับวันนี้ โอ้โห กว่าจะได้ นี่ครับโอ้โหนนจันทร์ไซส์เท่าไหร่พี่ประมาณ 6 เนาะ 6โลครับ
6 โลครับ
นี่กับเหยื่อลุงจงนะครับผม
เปอร์บอก6 โล
สวยครับผม นี่โปเปรี้ยว
โอ้
นี่โปเคนะครับเซียนแก่งกระจาน
ใช่
นี่
เดี๋ยวปลานิลแก่งกระจาน
ขอบคุณครับ เซียนปานินแก่งกระจาน
แต่ไม่ได้เลยปลานิลที่เนี่ย
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันก็ตัวธรรมดานี่หว่า
ไม่ใหญ่นี่เห็นไหมโลนิดๆเองเนี่ย
โลกว่า โอ้โหเราเรียกว่ายี่สก
เออ
ไม่เป็นไรนินก็ได้
นี่ใครกันเนี่ย
แตกแล้วครับวันนี้
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปของวันนี้นะครับผมทริป2 วัน 1 คืนนะครับผมก็ปลาได้ทั้งหมดไปอยู่ เอาง่ายๆกดไปอยู่ประมาณ9ทีนะครับผมก็ได้ปลาตามที่เห็นนะที่เหลือเราก็เอาไปทำกับข้าวหมดนะครับผมเมื่อคืนก็พลาดไป4ทีนะครับผม4ตัว ก็เมาครับผมไม่ได้ตกปลาเลยผมก่อนอันนี้ก็เป็นฝีมือของน้าเคนะครับผมกับโอเปรี้ยวนะครับแก่งกระจานนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับชุดคู่หูตะลุยไหมครับชุดเหยื่อลุงจงหัวตาลนะครับผมก็ปลาที่ได้วันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเอากลับไปทำกับข้าวครับในยุคของโควิดนะครับ โอเคสรุปทั้งหมดก็ดึงไป9ทีนะครับได้ปลาอยู่1 2 3 4ได้ปลาอยู่5ตัวนะครับผมที่เหลือเราเอาทำกับข้าวตอนที่ช่วงที่ผ่านมานะครับ
6 ตัว
6เหรอ
2 โลครึ่งกับ3 โลครึ่งไปแล้ว
โอเคก็ได้ประมาณนั้นนะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็มีเพจของกลุ่มเหยื่อตกปลาลุงจงด้วยนะครับผมยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โอ้ต่อ ปลานิลยักษ์ไปไหนแล้วกินแล้วนะ
วันนี้กินแล้วครับ เฟรมอันนี้ผมเหรอ เดี๋ยวให้พี่เอก่อนแป๊บนึง โอ้มือก็